ปีเก่ากำลังจะผ่านไป ปีใหม่กำลังจะเข้ามา และหลายๆท่านอาจกำลังเตรียมต้อนรับปีใหม่ แน่นอนว่าปีใหม่นี้หลายๆท่านอาจได้ฤกษ์หรือถือเคล็ดว่าข้าวของเครื่องใช้ก็ต้องมีการเปลี่ยนใหม่บ้างใช่ไหมคะ โดยเฉพาะกระเป๋าสตางค์เพื่อความเป็นสิริมงคล เรียกโชคลาภดึงดูดเงินทอง ให้ปังและมีเงินใช้ตลอดทั้งปี โดยในวันนี้ KORAPI ได้นำเคล็ดลับการเลือกสีกระเป๋าสตางค์เสริมดวงเรียกทรัพย์ตามวันเกิดประจำปี 2566 พร้อมเทคนิคเพิ่มแรงดึงดูดโชคลาภที่จะช่วยให้กระเป๋าสตางค์สีมงคลประจำปีนี้ใช้แล้วช่วยเรียกทรัพย์เก็บเงินอยู่ เสริมดวงให้ปัง เพิ่มเงินในกระเป๋าของท่านให้ตุงทั้งปี และเลขขวัญถุงนำโชคของปีนี้จะเป็นเลขไหนกัน เราไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับเคล็ดลับเลือกแบบกระเป๋าสตางค์เพื่อรับทรัพย์กันก่อนนะคะ ในการเลือกกระเป๋าสตางค์นั้นนะคะ ส่วนมากจะเลือกตามความชอบของผู้ใช้เป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเกิดท่านใดต้องการกระเป๋าที่ช่วยเสริมโชคลาภเพิ่มบารมีและเพิ่มความเฮงให้ตนเองแล้ว นอกจากเลือกสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดแล้ว ยังต้องใส่ใจถึงลักษณะของกระเป๋าด้วยค่ะ โดยลักษณะกระเป๋าที่ช่วยเสริมความเฮงควรมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. มีซิปรอบ กระเป๋าสตางค์ที่มีซิปรอบจะเป็นกระเป๋าที่ช่วยเสริมความเป็นมงคลมากกว่ากระเป๋าแบบอื่นๆค่ะ เชื่อว่าซิปที่อยู่รอบกระเป๋าจะเป็นสิ่งที่กักเก็บเงินทอง โชคลาภของผู้ใช้งานไม่ให้ไหลออกไปได้ 2. กระเป๋าต้องใหม่ กระเป๋าที่นำมาใช้งานต้องเป็นกระเป๋าใหม่เท่านั้น ไม่ควรใช้กระเป๋ามือสองหรือกระเป๋าที่ชำรุดขาดแล้วก็เป็นรูเป็นอันขาด เพราะการใช้กระเป๋าเก่าหรือชำรุด เชื่อว่าจะทำให้เงินทองรั่วไหลออกจากกระเป๋าค่ะ 3. กระเป๋าพอดีกับขนาดธนบัตร กระเป๋าที่นำมาใช้ควรมีขนาดพอดีกับขนาดของธนบัตร หมายความว่ากระเป๋าจะต้องสามารถใส่ธนบัตรได้ โดยที่ไม่ต้องพับธนบัตรค่ะ และนี่ก็คือลักษณะของกระเป๋าที่เหมาะกับการใช้งานเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล นอกจากลักษณะกระเป๋าแล้วนะคะ สีของกระเป๋านั้นก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากที่ช่วยเสริมความเป็นมงคล เคล็ดลับมงคลที่คุณควรทำกับกระเป๋าสตางค์ของคุณในปีนี้นะคะ 1. ควรมีจำนวนของธนบัตรมากกว่าจำนวนบัตรเครดิตในกระเป๋า เพราะว่าบัตรเครดิตนั้นเป็นตัวแทนของหนี้สินค่ะ 2. จัดระเบียบกระเป๋าสตางค์ให้เรียบร้อยเสมอ ต้องไม่มีใบเสร็จรับเงินอยู่ในกระเป๋าสตางค์ ธนบัตรต้องไม่ยับยุยี่นะคะ 3. จัดเรียงธนบัตรให้เป็นมูลค่าเดียวกันอยู่ด้วยกัน ไม่สลับจำนวนมูลค่ากันไปมา 4. หาเลขมงคลในธนบัตรขวัญถุงตามวันเกิด แล้วพับนำมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ค่ะ สีนำโชคตลอดปี 2566 หรือในปีเถาะปีนี้ คือ สีม่วงจะช่วยดึงดูดทรัพย์ ใช้แล้วจะช่วยเรียกเงิน เรียกทรัพย์ให้ไหลมาเทมา สีเขียวช่วยในเรื่องของความสมบูรณ์ทั้งการงาน การเงิน และความรัก รวมไปถึงเรื่องสุขภาพด้วย สีเขียวเข้มเป็นสีของความอุดมสมบูรณ์ และโชคลาภค่ะ สีส้มช่วยเสริมเรื่องความโชคดี ใช้แล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา จะมีโอกาสพิเศษก่อนใคร และช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่เข้ามาด้วยค่ะ สีแดงช่วยในเรื่องของความรัก ใช้แล้วจะช่วยส่งเสริมพลังให้คุณได้รับความรักความเมตตาจากคนรอบข้างมากขึ้น และสีน้ำเงินจะช่วยในเรื่องของการรับทรัพย์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะได้รับทรัพย์ เงินทองมีมาไม่ขาดมือ สีกระเป๋าสตางค์มงคลตามวันเกิดประจำปี 2566 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สีกระเป๋าสตางค์คนที่เกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด เพราะช่างพูด ช่างเจรจา มีหลายบุคลิก ทั้งเข้มแข็งและอ่อนไหวในคนคนเดียวกัน แต่อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนได้ง่าย ดังนั้นหากควบคุมความแปรปรวนของอารมณ์และความคิดมากได้ ชีวิตของคนวันจันทร์จะดีมากทีเดียวค่ะ คนวันจันทร์เป็นคนช่างคิด ช่างสังเกต มีอารมณ์ศิลปินอยู่ในตัวเอง จึงทำงานได้หลากหลายอาชีพ มักมีรสนิยมดี ทางด้านอาหารและการแต่งกาย เป็นคนเจ้าระเบียบและรู้จักคิด มีความสุขุมรอบคอบ เป็นคนมีความมุ่งมั่นอดทน อดกลั้น เพื่อให้ได้ในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ ดวงชะตาค่อนข้างดี มีวาสนา มีเพื่อนจากตระกูลที่ดี แต่จะมีช่วงลำบากในชีวิต แต่ไม่นานจะมั่งมีสีสุขในบั้นปลายชีวิตค่ะ สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมดวงเสริมอำนาจ โชคลาภวาสนาเงินทองสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ คือ สีกระเป๋าที่ช่วยเสริมเรื่องเงินทอง คือ สีส้ม สีทอง และสีเหลือง สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวย คือสีม่วง สีดำ สีน้ำตาล สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมอำนาจ บารมี คือ สีขาว สีเทา และสีเขียวเข้ม สีที่ช่วยเสริมในเรื่องของสุขภาพ คือสีชมพู และสีกระเป๋าสตางค์ที่ห้ามใช้ ไม่ควรนำมาใช้ถือเป็นกาลกินี คือสีแดงค่ะ เทคนิคเสริมความเฮงสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ คือให้นำเงินขวัญถุงที่เป็นธนบัตรใบละ 20 บาท มีเลขลงท้ายเป็นเลข 56 หรือ 65 เสริมการงานเมตตา เลขลงท้ายด้วย 45 54 เสริมการงานการเงิน เลขลงท้ายด้วย 42 24 เลขเสริมเมตตา การเงิน ลงท้ายด้วย 52 25 ค่ะ สีกระเป๋าสตางค์คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเป็นคนตรงไปตรงมา พูดจาแบบมะนาวไม่มีน้ำ ถือเอาตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ชอบก้มหัวให้ใคร และไม่ยอมลดลาวาศอก ใจร้อน และด้วยความที่เป็นคนใจร้อน เวลาที่ทำการสิ่งใดจึงทำแบบรีบร้อนว่องไว เพื่อให้งานดังกล่าวเสร็จโดยเร็ว เพราะความเป็นคนยอดนักสู้ มีความอดทน อดกลั้น กล้าเสี่ยง ชอบใช้กำลัง แต่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นนักสู้ เป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตมาก ในชีวิตจะมีชื่อเสียงเกียรติยศ คนเกิดวันนี้มีจิตใจกล้าหาญ เข้มแข็ง กล้าแกร่ง ชอบเอาชนะ คนเกิดวันนี้ดูจากภายนอกเป็นคนเฉยๆ ไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วข้างในเป็นคนคมในฝัก ฉลาดหลักแหลม เป็นคนที่ขยันทำงานมาก ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จะสู้ยิบตาจนกว่าจะประสบความสำเร็จ สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมดวง เสริมอำนาจ โชคลาภ วาสนา เงินทอง สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารคือ สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมเงินทองทรัพย์สมบัติ คือสีดำ สีเทาเข้ม สีที่ช่วยเสริมในเรื่องโชคลาภ ความมั่งคั่ง สีนำโชค คือสีส้ม สีเหลืองเข้ม และสีทอง สีที่ช่วยเสริมอำนาจ บารมี คือสีชมพู สีดำ สีน้ำตาลเข้ม สีที่ช่วยเสริมในเรื่องสุขภาพ คือสีเขียวอ่อน และสีเขียวแก่ และสีกระเป๋าสตางค์ที่ห้ามใช้ ถือเป็นกาลกินี คือสีเหลืองอ่อน และสีขาว เคล็ดลับเสริมความเฮงให้กับกระเป๋าสตางค์สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ให้นำเงินขวัญถุงธนบัตรใบละ 50 บาท ที่มีเลขลงท้ายเป็นเลข 36 หรือ 63 และเลขเงินขวัญถุงเสริมการงานการเงินลงท้ายด้วยเลข 35 53 เสริมการงานโชคลาภลงท้ายด้วย 55 และเสริมสติโชคลาภลงท้ายด้วย 58 85 ค่ะ สีกระเป๋าสตางค์สำหรับคนที่เกิดวันพุธ ท่านที่เกิดวันพุธไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย จะมีลักษณะนิสัยค่อนข้างจิตใจดี มีเสน่ห์ทางวาจา คำพูดอ่อนหวานจนชวนให้หลงไหล มีวาทศิลป์ในการเจรจา และเป็นคนฉลาด เหมาะกับการค้าขาย หรืออาชีพที่ต้องพูดจา ชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่ชอบความยุ่งยาก มีน้ำใจกับผู้อื่น และสามารถปรับตัวเองเข้ากับสภาพแวดล้อม และผู้คนได้เป็นอย่างดี เป็นคนรักพวกพ้อง แต่มีนิสัยค่อนข้างเจ้าชู้ แต่รักใครรักจริง และพร้อมช่วยเหลือตลอดเวลา พื้นเพดวงชะตาราศีค่อนข้างดีค่ะ อายุน้อยอาจจะลำบาก และจะได้ดีมีวาสนา เมื่ออายุมากขึ้น โชคชะตาวาสนาของคนเกิดวันพุธจะเป็นผู้ที่มีบุญเก่าส่งเสริม และค่อนข้างจะมีทรัพย์สมบัติ มีอำนาจ และมีลูกน้องบริวารมาก สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมดวงเสริมอำนาจ โชคลาภวาสนาบารมีเงินทองสำหรับท่านที่เกิดวันพุธ สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมเงินทองทรัพย์สมบัติ คือสีน้ำเงิน สีฟ้า สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยในการเสริมโชคลาภหรือสีนำโชค คือสีเทาเข้ม สีดำ สีกระเป๋าสตางค์ช่วยเสริมอำนาจ เสริมบารมี คือสีส้มและสีทอง สีกระเป๋าสตางค์ช่วยในการเสริมสุขภาพ คือสีเทา สีดำ และสีน้ำตาล และสีกระเป๋าสตางค์ที่ห้ามใช้ เป็นกาลกินีไม่ควรนำมาใช้ คือสีชมพูและสีม่วงค่ะ เทคนิคเสริมความเฮงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ คือให้นำเงินขวัญถุงที่เป็นธนบัตรใบละ 100 บาท มีเลขลงท้ายเป็นเลข 24 หรือ 42 เลขเสริมการงานการเงิน ลงท้ายด้วย 46 64 เสริมเมตตา เสริมการเงิน 52 25 56 65 เสริมการงานและเมตตา 45 54 ค่ะ สีกระเป๋าสตางค์สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น เป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมา ไม่เสแสร้ง แต่เป็นคนขี้ใจน้อย ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณี เวลาโกรธแล้วใจร้าย ใจแข็ง ช่างคิดช่างระแวง เจ้าทิฐิ แต่เป็นคนใจบุญ มีเมตตา ชอบทำบุญสุนทาน คนที่เกิดในวันนี้มักมีบุคลิกดี มีเครดิต ดูแล้วน่าเคารพ เป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไร คนที่ได้ยินหรือได้ฟัง ก็จะเคารพนับถือ แต่เป็นคนค่อนข้างถือตัว แต่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบสั่งสอนผู้คน เป็นคนมีปัญญา เพราะมีความรู้มากนั่นเองค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นนะคะ มักเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับศาสนา การศึกษา หรือส่วนมากมักจะเป็นครูบาอาจารย์ค่ะ และมีพื้นฐานดวงชะตาค่อนข้างดีมาก สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมเรื่องเงินทองทรัพย์สมบัติ คือสีขาว สีครีม และสีเหลืองค่ะ สีกระเป๋าสตางค์ช่วยเสริมโชคลาภหรือสีนำโชค คือสีแดง สีกระเป๋าสตางค์ช่วยเสริมอำนาจ เสริมบารมี คือสีฟ้าและสีน้ำเงิน สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมในเรื่องสุขภาพ คือสีเทาเข้ม หรือสีเหลือบค่ะ และสีกระเป๋าสตางค์ที่ห้ามใช้ ถือเป็นกาลกินี คือสีดำและสีน้ำตาลเข้มค่ะ เคล็ดลับในการเสริมความเฮงให้กับกระเป๋าสตางค์สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี คือให้ท่านนำเงินขวัญถุงที่เป็นธนบัตรใบละ 100 บาท มีเลขลงท้ายเป็นเลข 56 หรือ 65 เสริมเมตตาการงาน 1991 เสริมการงาน การเงิน 3663 เสริมโชค เมตตา 6116 ค่ะ สีกระเป๋าสตางค์คนที่เกิดวันศุกร์ท่านที่เกิดวันศุกร์เป็นผู้ที่มีเสน่ห์มากค่ะ เพราะเป็นคนอ่อนโยนมนุษยสัมพันธ์ดี ชอบทำตัวน่ารัก แต่เป็นคนมุทะลุ โกรธง่ายหายเร็ว เวลาโกรธหรือไม่ได้ดั่งใจ ต้องฉุนเฉียว แสดงอารมณ์ออกมา เก็บอารมณ์ไม่ค่อยได้ นอกจากนั้นยังเป็นผู้ที่มีวาทศิลป์ทางการพูด มีวาจาเป็นมหาลาภมีเสน่ห์ดึงดูดใจแก่ผู้พบเห็น แล้วก็เป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียวทันคน แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม เป็นคนรักสวยรักงาม มีระเบียบ มีความรู้ ฉลาด เป็นยอดนักสู้ พูดตรง ไม่ชอบคนโกหก ชอบค้นหาความจริง ไม่ว่าจะอยากรู้อะไร ต้องรู้ให้ได้ว่าความจริงเป็นอย่างไรคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ มักมีชีวิตเติบใหญ่ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ในวันข้างหน้าอนาคตจะเป็นใหญ่เป็นโต หากจะให้ดีต้องหมั่นตรึกตรองก่อนการพูดจา เพราะมักมีศัตรูจากวาจาคำพูดโดยที่ไม่รู้ตัว หรือพูดโดยที่ไม่คิดค่ะ สีกระเป๋าสตางค์ของท่านที่เกิดวันศุกร์ สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมในเรื่องของการเงิน ทรัพย์สมบัติ คือสีเขียวสีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมโชคลาภหรือสีนำโชค คือสีชมพู และสีม่วง สีกระเป๋าสตางค์ช่วยเสริมอำนาจ เสริมบารมี คือสีครีม สีขาว สีเหลือง สีฟ้า และสีน้ำเงิน สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมสุขภาพ คือสีแดง และสีกระเป๋าสตางค์ที่ห้ามใช้ คือสีเหลือบ หรือสีเทาเข้มค่ะเคล็ดลับเสริมความเฮงสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์คือให้ท่านนำเงินขวัญถุงที่เป็นธนบัตรใบละ100บาท มีเลขลงท้ายเป็นเลข69หรือ96เสริมการงานการเงินเลข3553เสริมการงานการเงินและเมตตาเลข55ค่ะ สีกระเป๋าสตางค์คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันนี้เป็นคนที่มีความหนักแน่นดั่งหินผา มีความเด็ดเดี่ยว ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีความอดทนสูง ขี้ระแวง แต่ก็เชื่อใจคนง่ายในบางครั้ง แล้วก็มีความดื้อรั้น หากคิดว่าสิ่งใดถูกก็จะยึดถืออย่างนั้นไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เป็นนักสู้ มั่นใจในตัวเองสูง รักศักดิ์ศรี ชอบความท้าทาย มีความสามารถเพียบพร้อม มัธยัสถ์ทำอะไรชอบย้ำคิดย้ำทำ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนฉลาด เป็นคนที่คิดอะไรลึกซึ้ง และช่างสังเกตเสมอ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ใจร้อน รักความก้าวหน้า เวลาพูดมักจะมีพลังอำนาจ เป็นคนลึกซึ้งไม่ค่อยพูด แต่เวลาพูดแล้วผงผางมาก ปากตรงกับใจ ส่วนมากมักเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน รักอิสระ ไม่ค่อยแคร์สังคม คนที่เกิดวันนี้มักมีดวงชะตาที่แข็งมาก แม้ช่วงดวงตกหรือพบอุปสรรคที่หนักหนา ก็จะกลับสามารถยืนหยัดต่อสู้และผ่านไปได้ด้วยดี สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์ สีที่ช่วยเสริมในเรื่องของเงินทอง ทรัพย์สมบัติ คือสีแดง สีที่ช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงิน หรือสีนำโชค คือสีฟ้าและสีน้ำเงิน สีที่ช่วยเสริมอำนาจ เสริมบารมี คือสีเทาเข้ม สีดำ สีน้ำตาลเข้ม สีที่ช่วยเสริมในเรื่องสุขภาพ คือสีแดง และสีที่เป็นกาลกินีไม่ควรใช้ คือสีเขียวค่ะ เทคนิคเสริมความเฮงให้กับกระเป๋าสตางค์สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ ให้ท่านนำเงินขวัญถุงที่เป็นธนบัตรใบละ 20 บาท มีเลขลงท้ายเป็นเลข 89 หรือ 98 เสริมการงานบารมี เลข 8118 เสริมการเงินการงาน เลข 884114 เสริมโชคลาภ เสริมบารมี เลข 8998 ค่ะ สีกระเป๋าสตางค์สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูง มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน แต่บางครั้งฉลาดแต่ไม่ค่อยเฉลียว เป็นคนพูดตรง ขวานผ่าซาก ใจร้อน ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้จุกจิก ชอบช่วยเหลือคนอื่น ทั้งคนรู้จักญาติพี่น้องและคนไปทั่ว เรียกว่าช่วยเหลือทุกคนที่เห็นว่าช่วยได้ เป็นคนรักเพื่อนพ้อง มีความซื่อสัตย์จริงใจ ไม่คิดร้ายกับใครทั้งสิ้น โดยส่วนใหญ่คนที่เกิดวันนี้ มักมีวาสนาดี มีปัญญาดี ทำให้มีดวงชะตาที่ดี เป็นคนซื่อสัตย์ใจกว้าง กล้าได้กล้าเสีย มีเงินมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อย ยามตกต่ำไม่หวั่นไหว มีความทะเยอทะยานสูง มีความเป็นผู้นำ เชื่อมั่นในตนเองสูง มีอุดมการณ์ มีคุณธรรม รักเกียรติ รักศักดิ์ศรีค่ะ สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์คือ สีที่ช่วยเสริมในเรื่องของเงินทองทรัพย์สมบัติ คือสีดำ สีน้ำตาล และสีเทา สีที่ช่วยเสริมในความมั่นคงทางการเงิน หรือสีนำโชค คือสีเขียวเข้ม สีที่ช่วยเสริมอำนาจบารมี คือสีชมพูและสีม่วง สีที่ช่วยเสริมสุขภาพ คือสีขาว สีเทา และสีเหลือง และสีกระเป๋าสตางค์ที่ห้ามใช้ ถือเป็นกาลกินี คือสีฟ้าและสีน้ำเงินค่ะ เทคนิคในการเสริมความเฮงให้กับกระเป๋าสตางค์สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ คือให้ท่านนำเงินขวัญถุงที่เป็นธนบัตรใบละ 50 บาท มีเลขลงท้ายเป็นเลข 6886 หรือเสริมการค้า เสริมสติการเจรจา เลข 4554 เสริมการค้า โชคลาภ เลข 4664 เสริมการเจรจา โชคลาภ เลข 5665 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน สีกระเป๋าสตางค์มงคลตามวันเกิดนั้น หากเราเลือกถูกก็จะช่วยเสริมดวง เรียกโชคลาภเสริมความเป็นมงคลให้ร่ำรวยได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเช่นเดียวกันค่ะ หากเราหมั่นทำบุญ รักษาศีล ขยันทำงาน รู้จักอดออม คิดดีทำดีพูดดี แน่นอนว่าชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยเสริมดวงให้ท่านดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ทางช่องของเราขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพ โปรดคุ้มครองปกป้องท่านและครอบครัวให้มีแต่ความสุข มั่งคั่งร่ำรวย ประสบความเจริญรุ่งเรือง พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลบ้านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ